สวัสดีค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้สร้างความหวังและมอบกำลังใจให้กับเด็กๆในด้านการศึกษาเล่าเรียนมาโดยตลอดค่ะ เพราะว่านี่คือโอกาสสำคัญในการสร้างทรัพยากรบุคคลให้แก่ประเทศชาติ รายการความหวังสร้างกำลังใจวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของงานวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมา ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ วันนั้นเรามีการมอบของขวัญให้กับน้องๆ สร้างรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก ไปติดตามชมบรรยากาศกันค่ะ
ทั้งรัฐบาลผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็ตระหนักว่าให้ความสำคัญของวันนี้นะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะเป็นเหมือนผ้าขาวที่เราจะใส่ในสิ่งที่ดีๆให้เขาเพื่อโตมาแล้วเนี่ยเขาจะได้ออกมาเป็นผลิตผลที่ดีของบ้านเมืองนะครับ สำนักสลากก็มีภาระหน้าที่นี้เช่นกัน เรามองเรื่องอนาคตของเด็กด้านการศึกษาเนี่ยมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยนอกจากเป็นผู้ให้แล้วร่วมกันเป็นผู้สร้างนะครับ เพื่อให้อนาคตของชาติเนี่ยมีคุณภาพนะครับ และประเทศเราก็จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนมารับของขวัญวันนี้ก็ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ หนูจะพยายามขยันเรียนมากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านมากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
จากคำขวัญวันเด็กที่ว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน นี่คือคำขวัญที่เด็กๆสามารถจดจำและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและต่อประเทศชาติได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย